ใครชอบกินข้าวโพดอ่อนบ่อยๆ ต้องรู้นะคะ ว่าจะส่งผลอะไรต่อร่างกายนะคะ เชื่อว่าหลายคนนะคะ ชอบกินข้าวโพดอ่อนและอีกหลายคนนะคะ ไม่ชอบข้าวโพดอ่อนมองข้ามของดีนั่นเองนะคะ ประโยชน์ของข้าวโพดอ่อนที่มีดีต่อสุขภาพนะคะหนึ่งมีแคลอรี่ต่ำแต่ใยอาหารสูง แล้วก็ช่วยให้อิ่มนานนะคะ ช่วยกระตุ้นการระบบขับถ่ายได้ดีนะคะ บอกลาอาการท้องผูกได้เลยนะคะสองมีกรดนะคะโฟลิกสูงนะคะ ช่วยสร้างเม็ดเลือดบำรุงเลือดเหมาะสำหรับคนที่อ่อนเพลียง่าย หรือคุณแม่ตั้งครรภ์นั่นเองนะคะ ข้อสามข้อสามข้อนี้สำคัญนะคะ มีวิตามิน บี นะคะ และวิตามิน ซี นะคะ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้ผิวของเราใสด้วยนะคะ ข้อสี่ มีสารนะคะ รูทีนและซีแซทินนะคะ ช่วยบำรุงสายตานะคะของเรานั่นเองสายตาเยอะนะคะ
ใครใช้
อยู่หน้าจอต้องบำรุงด้วยของดีแบบนี้นะคะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่รู้ว่าข้าวโพดอ่อนนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากๆ คลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ กดคอมเมนต์ กด repost กดแชร์ กดติดตามพี่มดไว้ด้วยค่ะ